สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับณัฐแท็กเตอร์แล้วครับกับวันนี้ครับมีลูกค้าจากจังหวัดมหาสารคามครับมาลองรถคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ของร้านของร้านเราเนาะ คันนี้ครับเป็นรถสวยๆเลยครับเก็บสภาพเก็บงานให้พร้อมเรียบร้อยครับยางดีสี่เส้นครับ ใบผานเป็นใบผานของคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับอ่าใช้กับ แอล สี่เจ็ด ถึง ห้าสิบ ห้าศูนย์หนึ่งแปด เนาะตัวนี้ครับ ดูว่าหางสวยขนาดไหนครับอันนี้คือเก็บสภาพเก็บงานให้แล้วครับเลี่ยมๆเลยลูกค้าพร้อมที่เอาไปใช้งานได้เลยครับมีอย่างเดียวคือเติมน้ำมันแล้วก็ใช้งานเลยครับลงนาได้เลยครับใบหางใบอะไรเราตั้งให้ใหม่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ลูกค้าก็ลองระบบรถครับ มาลองอยู่ที่สนามเนาะพอดีสำหรับลูกค้าครับที่ไม่เคยมีรถแท็กเตอร์มาก่อนครับเราก็ เราก็ บอกเนาะเราเราก็บอกแล้วก็เอ่อฝึกหัดขับให้ครับผมแล้วก็แนะนำวิธีการใช้ต่างๆให้ลูกค้าครับเพื่อลูกค้าเวลาเอาไปใช้หน้างานจริงครับ จะได้มีทักษะในการขับแล้วก็ระบบเกียร์ต่างๆครับที่เราจะบอกลูกค้าอ่าถอยหลังก็ดึงถอยหลังครับดึงถอยหลังเลยนานละ ฝากตีไปลอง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 ฝากทุกทุกเกียร์ไปเขาเด่นทุกเกียร์ไปบางบางหนึ่ง
ลองมาแล้ว
อ่าบัดบัดที่นี่เขาเขาสีดันแม่นบ่
อ่า
เขาสีดันเขากดโฟลงมา
กดตัวนี้ลง
อ่า คันเขาอยู่เกียร์กระต่ายอยู่เขาฝากสอง
ฝากสอง
อ่าฝากสอง
ฝากสอง
อ่า อ่า
ลงมานี่
ใช่อ่าลอง
อันนี้
อันอันอันนี้ไม่ต้องไปไปเรียนมันมันครับกระต่ายเลยปล่อยกระต่ายคือคือระบบแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังนี่เขาเขาใส่เป็นเกียร์เร็วไว้ก่อนรอบมันตีเร็วที่มีหน้าที่แค่
อ๋อปล่อยเลย
เข่าเกียร์ครับเลี่ยงผานเกียร์หน้าอย่างเดียวครับอ่า ตำใส่เลยพี่ อ่า แมนครับอ่า ดันหน้าไปอ่าเร่งขั้นเร่งซอยมาที่นี่ มือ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 พี่อยู่นั่นครับอยู่อ่านั่นละ ยกขึ้นนิดนึง ให้มันลงดินนิดนึงครับอ่าลองเลยครับ ดันเลย อันนี้คือลองระบบขับเคลื่อนสี่ล้อครับของคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ครับ ลองการทำงานการใช้งานครับความแรงของเขาครับ รถคันนี้ครับไม่เคยผ่าท่อนไม่เคยตัดท่อนมาก่อนแล้วก็เป็นเครื่องเดิมครับมาร์กอยู่ครบทุกจุดคันนี้เนาะ
อ๋อตัวนี้นี่เขาสิเอาไว้อีกสี่เลยแต่ว่าคันเขาถอยเขาคือตัวนี้
ครับผม แมนครับ แมนครับอันนั้นเขาเขาต้องไปไปใส่มันเกียร์ได้ก็เกียร์นั่น
ตัวนี้ไม่เกี่ยวอะไรเกี่ยวนั่น
แมนครับ คือเวลาเขาเขาทำงานเขาลงหน้าเวลาเขาเขาไถน่ะ
อ่า
เขาใส่กระต่ายไว้เราเราเขาก็สองกับสามนี่แหละที่มันติดใส่กันอยู่
อ่า ที่มันสีแลน
อ่าที่มันติดสีแลนเพราะพอซีเขาแลนทั้งถนนมันแลนบ่ไหวอยู่อยู่แล้วครับ
เออแมน
อ่า พี่ก็ลองเบิงลองลองเบิงเราเราก็ลองเตาเตาเบิงขันขันเตานี่ที่ต้องฝากซี
อ่า
มันมันจังสีรอบมันจังจังสีซ้ำสองแมนครับ
แลนใกล้กัน
นี่ลูกค้าก็ถามเรื่องระบบรถครับ เราก็ แนะนำวิธีการใช้ครับของ สี่สิบเจ็ด จะเป็นระบบเกียร์ที่ว่าเป็นเกียร์ shuttle ครับ shuttle เป็น เครื่องยนต์ Direct Injection ระบายความร้อนด้วยน้ำเนาะอันนี้แล้วระบบเกียร์จะเป็นเดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังแปดเกียร์ครับจะมีกระเต่ากับต่ายครับมีถอยหลังเร็วเดินเดินหน้าเร็วว่างั้นเถอะก็มันจะต่างกับระบบพวกสี่สิบห้าก็คือสี่สิบห้าแรงเนี่ยจะไม่มีเกียร์ถอยหลังเร็ว ครับจะมีแต่ถอยหลังโล สวยๆเลยครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะจบไหมสำหรับเคสนี้เนาะยังไงท่านใดสนใจรถแท็กเตอร์มือสองครับหรือรุ่นรุ่นใดขนาดใดอ่ารุ่นต่างๆเนาะโทรติดต่อเราได้ที่ศูนย์ เก้า หนึ่งครับแปด หก หนึ่ง หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง ร้านของเราขายเฉพาะเงินสดและลูกค้าธกสถ้าลูกค้าจะนัดเข้ามาดูรถขอให้โทรก่อนนะครับบางทีเจ้าของร้านไม่ได้อยู่เฝ้าร้านเท่าไหร่ครับเพราะว่าเราก็ไปส่งรถด้วยแล้วก็ หารถด้วยครับถ้ายังไงจะเข้ามาดูก็โทรติดต่อกันครับขอบคุณครับ